เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับกระทรวงการคลังก็วางแผนเอาไว้ในช่วงต้นปีหน้านะครับอย่างที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเคยให้สัมภาษณ์เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับบอกว่าในปีหน้านะครับจะมีการพิจารณาทบทวนการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับเพราะว่าจะมีการพิจารณาสิทธิ์ใหม่เนี่ยทุกๆ2ปีปีหน้าก็จะครบ2ปีพอดีนะครับใครที่เคยได้สิทธิ์อยู่ณปัจจุบันที่ใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนคือลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ปี65จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดส่วนใครที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาใช้สิทธิ์เลยก็จะเปิดโอกาสให้ได้ลงทะเบียนนะครับสำหรับเกณฑ์คุณสมบัติเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะไม่ได้ต่างไปจากเดิมนะครับก็คือจะพิจารณาลงทะเบียนรายบุคคลแล้วก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและก็ครอบครัวนะครับโดยต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทหรือภายในครอบครัวเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีครับรวมถึงทรัพย์สินทางการเงินนะครับได้แก่เงินฝากพันธบัตรและก็ตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยนะครับต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนหรือในระดับครอบครัวก็ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีด้วยนะครับนอกจากนี้ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับไม่มีบัตรเครดิตไม่มีวงเงินกู้ซื้อบ้านตั้งแต่ 1,500,000 บาทขึ้นไปวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่1 ล้านบาทขึ้นไปต้องไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสสวด้วยนะครับในส่วนของการจ่ายสวัสดิการนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันด้วยนะครับว่าจะมีการเพิ่มเติมให้หรือไม่นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นไปตามเดิมก็คือมีให้เราใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยนะครับ300 บาทแล้วก็มีค่าเดินทางให้อีก750 บาทมีค่าแก๊สต่อ3เดือน80 บาทแล้วก็มีการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าน้ำประปา100ค่าไฟไม่เกิน315 บาทนะครับและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับหลายๆคนถามผมเข้ามาเยอะว่าคุณโยมเมื่อไหร่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับเดี๋ยวปีหน้าน่าจะได้ความชัดเจนกันนะครับก็เหมือนที่คุณจุลพันธ์บอกเอาไว้นะครับว่าจะมีการทบทวนแล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับยังไงถ้าทราบความคืบหน้าเดี๋ยวจะมาแจ้งเรื่อยๆนะครับ